อันนี้ทำการถอยขึ้นนะ ข้างหลังนั้นก็จะเป็นทีมงานที่มาอยู่กับ ช่างนะคะ เออลุ้นจริง เมื่อเช้าถอยขึ้นเนาะรถ ทีล่วง เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เอาเอาคอปล่อยคอลงเลยจ้ะนั่นแหละ โอ้ อกอีแป้นจะแตก พี่ ตรงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาค่อยๆถอย เบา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  เอาคอลงพี่ นั่นแหละ โหลุ้นมากเมื่อเมื่อเช้าเมื่อเช้าว่าหนักแล้วเย็นหนักกว่า อีก อีก เอาคอลงไหมหรือยกไว้อย่างนี้
ลบระบอนี่
ดูลุ้นทีมงาน ลุ้นกันเต็ม <laughs> คันอื่นเขาขึ้นเทรลเลอร์นะคะหนูเทรลเลอร์เล็กๆ คันนี้ขึ้นหกล้อ <laughs>
อันนี้มันก็ลง
อืม เอาเอาเอาอันนี้เจ้าไปแม่ ล่อเจ้านั้น
รอไปนำบ่
บอยเยอะแยะบ้านคอยนั่นน่ะ เจ้าน่ะตี <laughs> กลับบ้านแล้วจ้ะ บอแล้วไม่ได้เอาปากลงเด้ตอนที่เราขึ้น
มันขึ้นมาพ่อได้บางหนึ่ง
ต้องเอาปากลง จ้ะ รถมานุ่น มันเจ็บเต้ ได้เวลากลับบ้านแล้วไป เดี๋ยวพาไปดูทีมงานที่มานะคะ นี่ก็จะเป็นมาจากอุบลนะคะ ทีมงานนี้ อันนี้สองทีมงานนี้ปีนี้ เป็นปีที่สองนะคะ ปีแรกโบมาดูคันนี้แหละค่ะ ที่ตัดสินใจทำเอ่อเครื่องอัดฟางนะคะ นี่ มาดูคันนี้แหละ ปีที่แล้ว ส่วนตัวนี้ก็จะคุ้นเคยกันอยู่นะคะ เพราะว่าแกเอามาแก้ที่อู่นี้นะคะ ก็มาทำงานด้วย อันนี้ก็จะเป็นทีมงานที่ อยู่กับ ช่างนะคะ ช่างเป็นนายหน้าให้เนาะ ส่วนบูก็จะกลับไปเช็คตู้ใหม่นะคะ เดี๋ยวเจอกัน นะคะ ไปกลับบ้านกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ